คลิปนี้เราจะมาพูดถึงตลาดหุ้นไทยที่ปีนี้ตกลงมาแล้วเกือบลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันก็เลยมีประเด็นว่า เฮ้ยทำไมตลาดหุ้นอเมริกาก็บวก ยุโรปก็บวก เพื่อนบ้านเราก็บวก แล้วทำไมหุ้นไทยมันติดลบ ทำไมมันถึงไม่ขึ้นกับเขา แบบนี้มันมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย robot trading เหรอ ปล่อยต่างชาติใช้หุ่นยนต์มาเทรดหุ้นทำร้ายคนไทย บ้างก็ว่า อู้ naked ป่าเอ้ย naked short ฝั่งหนึ่งก็บอกใช่แน่ๆ อีกฝั่งก็บอกไม่ใช่หรอกคิดไปเอง พอไปถามฝั่งตลาดหลักทรัพย์ครับเขาบอกว่าตรวจแล้วไม่เจอไม่มี กลายเป็นประเด็นดราม่าครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของตลาดหุ้นไทยในปีนี้ เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เอาเป็นว่าคลิปนี้ประธานเหมียวจะมาสรุปแบบแมวๆให้ทุกคนได้เข้าใจกันครับ และนี่คือช่องประธานเหมียว สรุปเรื่องลงทุนให้คุณเข้าใจแบบแมวๆ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ประธานเหมียวกันด้วยนะ หรือใครที่อยากจะ support กันนะครับ ก็สามารถยื่นใบสมัครเข้ามาเป็นประชาชนของประเทศเหมียวแลนด์กันได้ แค่เดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ในคลิปนี้เราจะคุยกันไปทีละเรื่องแล้วกันนะครับ แยกประเด็นระหว่าง Robot Trading กับ Naked Short แล้วก็สาเหตุที่ตลาดหุ้นไทยตกหนัก ไม่ขึ้นตามประเทศอื่นๆ มาคุยกันทีละประเด็นดีกว่า เอาเรื่องแรกเลย เริ่มมาจากพื้นฐานว่าการ short หุ้นอ่ะมันคืออะไร แล้วมันทำให้ตลาดหุ้นมันตกได้ยังไง โดยปกติทั่วไปนะครับ คนเราเวลาซื้อหุ้นสมมุติว่าเป็น พี ที ที แล้วกันหุ้นปตท เราก็หวังว่ามันจะขึ้นใช่ไหมสมมุติซื้อมา สามสิบห้า บาท แล้วบริษัททำผลงานดี มีคนอยากซื้อต่อหุ้นนั้นเยอะ ราคาหุ้นก็พุ่งขึ้น ใช่การซื้อหุ้นเพื่อหวังให้ราคามันขึ้นอ่ะ เราเรียกว่าฝั่ง long หรือ long side แต่ในทางตรงกันข้ามครับ มันก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งที่หวังว่าราคาหุ้นจะตกลง แล้วก็ได้กำไร อ้าว แล้วเขาได้กำไรได้ยังไง เพราะเขาไม่มีหุ้นอยู่ เขาก็ต้องไปยืมหุ้นของใครสักคนหนึ่งมา โดยอาจจะแลกกับค่าตอบแทนที่ว่าให้ค่ายืมหรือเป็นดอกเบี้ยปีละสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน พอยืมมาได้แล้วทำยังไง ก็จัดการ short หุ้นครับ หรือว่าขายหุ้นนั้นออกไปเลย สมมุติปตทตัวเมื่อกี้ ยืมของเพื่อนมาแล้วขายไปได้ สามสิบห้า บาท เราก็รอราคามันตกลงไป พอมันตกลงไปเหลือสัก สามสิบ บาท เราก็ซื้อมันกลับคืนมา ได้กำไร ห้า บาท ฟังดูง่ายปะแต่จริงๆอะครับ การ short หุ้นแบบนี้มันมีความเสี่ยง สมมุติว่าเราย้อนกลับไปเมื่อกี้ เราไปยืมหุ้นมา แล้วเราขายมันไปแล้ว สามสิบห้า บาท แต่ตอนหลังหลังจากที่เราขายมันไป ราคามันขึ้นไปเรื่อยๆ เริ่มจะขาดทุนแล้ว สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ซึ่งอาจจะขาดทุนได้เป็นหลายเท่าตัว การขาดทุนของ short อ่ะมันไม่จำกัด นี่ก็คือความเสี่ยงอย่างหนึ่ง ในขณะที่ฝั่ง long หุ้นอ่ะ สมมติซื้อหุ้นมา สามสิบห้า บาทเหมือนเดิมเลย โอกาสขาดทุนมากที่สุดมันเหลือเท่าไหร่ โอกาสขาดทุนมากที่สุดก็คือหุ้นนั้นเหลือศูนย์ใช่ไหมแต่จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามที่เรียกว่า short side หรือว่า short seller มีโอกาสทำกำไรตอนหุ้นตก แต่ก็มีโอกาสขาดทุนได้เป็นเท่าตัวถ้าหุ้นมันพุ่งขึ้น เพราะการพุ่งขึ้นของหุ้นอ่ะมันไม่มีจุดสูงสุดเอาไว้ ที่สำคัญนะ ยิ่งถ้าหุ้นพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ คนที่ขาย short ก็มีโอกาสเป็นหนี้ได้ด้วย เพราะมันไม่มีกำหนดว่ามันจะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นครับในแง่ของการลงทุนอ่ะเขาก็เลยถือว่าฝั่ง short อ่ะมักจะมีความเสี่ยงสูงกว่าฝั่ง long อยู่แล้ว คือที่จริงเรื่องของการ short หุ้นนะครับประธานเหมียวเคยพูดถึงแบบเต็มๆไว้ด้วยนะ ใครยังไม่เข้าใจสามารถกด pause คลิปนี้ไว้ก่อน แล้วย้อนกลับไปดูคลิปอันเก่าอันนี้กันก่อนได้ เอาละครับ จริงๆ แล้วเรื่องของการ short อ่ะมันคือเรื่องปกติ และก็เป็นส่วนหนึ่งของตลาดหุ้น แต่หลายครั้งมักจะโดนกล่าวหาว่าเป็นตัวร้ายได้เหมือนกัน นั่นเพราะอะไร ข้อแรกครับ เวลาที่หุ้นตกอ่ะมันจะมีคนที่ขาดทุนมากกว่าคนที่ทำกำไรได้อยู่แล้ว แถมคนที่ทำกำไรได้ยังเป็นคนที่ short ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการที่หุ้นตกลงด้วย เขาได้กำไรอยู่บนความทุกข์ของคนอื่นเลยนะเว้ย เมื่อคนส่วนใหญ่ขาดทุนครับ ก็ย่อมรู้สึกแย่ และกลุ่มที่ short ดันได้กำไรซะงั้น ข้อ สอง ครับ การ short อ่ะมันคือการเอาหุ้นที่อยู่เฉยๆของเจ้าของมาขายออกไป ยิ่งการขายหุ้นเยอะ ยิ่งทำให้หุ้นมีโอกาสตกลงเยอะกว่าเดิม และยิ่งขายมากก็ยิ่งตกลงไปมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะจริงๆ ถ้าเจ้าของเขาไม่ขายหุ้นออกมาเขาถือไว้เฉยๆ โอกาสที่หุ้นตกมันก็จะลดลงไง เพราะงั้นครับสำหรับหลายคนอ่ะก็เลยมองว่าพวก short seller อ่ะคือกลุ่มคนที่ชอบฉกฉวยผลประโยชน์ หรือหาช่องว่างทำกำไรบนความทุกข์ของคนอื่นซะงั้นอ่ะ ซึ่งตรงนี้ครับมันเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาเป็น สิบ สิบ ปีในตลาดหุ้นทั่วโลก มันก็ไม่ได้ข้อสรุปสักที แต่เราต้องอย่าลืมนะครับว่าถึงเขามีโอกาสทำกำไรอย่างที่บอกไปยังไงฝั่ง short seller ครับก็มีความเสี่ยงสูงกว่าอยู่ดี ถ้าเขาได้กำไรตรงนั้นก็ก็ปล่อยเขาได้ไปเถอะ แต่ทีนี้ครับที่กำลังเป็นปัญหาและดราม่าของตลาดหุ้นไทยในตอนนี้ มันไม่ใช่แค่ short ธรรมดา แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า naked short แล้ว naked short มันคืออะไร ถ้าเราเข้าใจการ short ที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับ ขั้นตอนมันประกอบด้วย สาม ขั้นตอน ก็คือขั้นแรก ยืมหุ้น ขั้นที่ สอง ก็คือขายหุ้นออกไป และขั้นที่ สาม ก็คือ ถึงเวลาที่ต้องซื้อคืนก็ซื้อหุ้นมาคืนทีหลัง ได้กำไรหรือขาดทุนก็ค่อยว่ากัน แต่ naked short อ่ะมันคือการตัดขั้นตอนในข้อที่ หนึ่ง ออกไปเลย คือจู่ๆประมาณว่าอยากขายก็ขายได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีหุ้น และไม่ต้องไปยืมหุ้นมาก่อน ทีนี้มันจะเกิดปัญหาอะไรตามมา ถ้ามันมีอยู่จริงๆนะครับ อย่างแรกก็คือความผันผวนในตลาดหุ้นตอนนั้นจะมากขึ้น เช่น ราคาหุ้นถูกถล่มขายเกินจริงในระยะเวลาสั้นๆ หรือราคาพุ่งขึ้นลงมากเกินไปในระหว่างวัน แต่จริงๆอ่ะมีปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นอีกก็คือ เรื่องของการทำธุรกรรม อย่างเช่น การยืมหุ้นมา short มีขั้นมีตอนตรวจสอบได้ชัดเจนไงว่ายืมหุ้นมาจากไหน หุ้นอะไรเท่าไหร่ตอนซื้อคืนก็มี log บันทึกไว้ชัดเจน แต่ naked short อ่ะส่วนมากจะต้องเร่งทำระหว่างวัน เพราะถ้าเราขายหุ้นจำนวนมากโดยที่ไม่มีหุ้น ราคามันตกตอนเย็นเราต้องซื้อคืนใช่ไหม ยอดสุทธิระหว่างวันอ่ะมันคือศูนย์มันเหมือนมันมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ปะมันสามารถโมเมว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ แต่ลองคิดดูครับ สมมุติว่า short หนักมากๆ short แบบ naked short แบบไม่มีหุ้นเลยนะ จนถึงเวลาครบกำหนดชำระราคากัน ซึ่งกำหนดตรงนี้ตลาดหุ้นไทยระบุไว้ที่ สอง วันหลังจากทำธุรกรรม กลายเป็นว่าหุ้นมันค้างอยู่ มันไม่สามารถหาหุ้นซื้อคืนไม่ได้ หุ้นที่ขายไปก่อนหน้านั้น ก็ไม่รู้ว่าเป็นหุ้นที่ short ไปแล้วไปยืมของใครมา มันก็เกิดเป็นหลักฐานขึ้นมาแล้วว่า เฮ้ย ไอ้ที่แกขายไปตอนแรกอ่ะ มันไม่รู้ว่าเป็นหุ้นของใคร ไอ้นี่มันทำ naked short ดีว่า แต่จนถึงตอนนี้ครับก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนจนมันแดงขึ้นมาว่า เฮ้ย นี่ไง จับได้แล้วมันคือ naked short เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยเหมือนว่า เออจะว่ายังไงดี ที่ว่าตลาดหลักทรัพย์ก็แจ้งว่าตรวจไม่เจอ ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งครับก็มองว่า เฮ้ย ตั้งใจปล่อยผ่านหรือเปล่า หรือพยายามยกตัวอย่างหุ้นที่มีการโดนถล่มขายหนัก แต่นั่นก็ไม่ใช่หลักฐานที่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามันคือ naked short แล้วทีเนี้ย naked short อ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันมีการตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับว่าอาจจะเกิดจากช่องโหว่ของผู้ดูแลทรัพย์สินต่างประเทศ หรือที่เราเรียกกันว่า custodian ย้ำว่าตรงนี้คือการตั้งข้อสังเกตของฝ่ายที่มองว่า naked short อ่ะเกิดขึ้นอย่างหนักและกดตลาดหุ้นไทยอยู่นะ มันจะมีบางกองทุนหรือนักลงทุนต่างประเทศครับที่ฝากหุ้นเอาไว้กับผู้ดูแลทรัพย์สินต่างประเทศ สมมุติชื่อว่าบริษัทเหมียวแลนด์แล้วกันที่อยู่อเมริกา ซึ่งบริษัทเหมียวแลนด์ก็จะดูแลหุ้นให้กับเจ้าแมวส้ม แมวสามสี แมวดำ แล้วก็แมวขาว ที่เป็นนักลงทุนจากอเมริกาทั้งหมดด้วย ทีนี้ครับเวลาทำธุรกรรมอ่ะต่อให้แมวตัวอื่นไม่ได้ทำอะไร แต่แมวส้มมันสร้างเรื่องเว้ย มันจะถูกแสดงชื่อของเหมียวแลนด์ทั้งนั้นเลย ถ้าแมวส้ม Naked Short ใช้ช่องโหว่ในการทำธุรกรรม โดยมีโบรกเกอร์ในไทยสักเจ้าหนึ่งให้ความร่วมมือ เขาก็สามารถส่งคำสั่งปริมาณมากมากดตลาดหุ้นไทย ด้วยค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่าด้วย ถูกกันเป็นสิบเท่าเลยเขาว่ามางี้นะอ่ะเช่นคนทั่วไปอย่างเรานะครับ ซื้อขายหุ้นหนึ่งล้าน จ่ายค่าธรรมเนียมประมาณพันบาท รายใหญ่ซื้อขายเยอะอาจจะจ่ายค่าธรรมเนียมแค่ห้าร้อยแล้วกัน กองทุนต่างประเทศที่ใหญ่มาก เขาอาจจะคิดแค่ ห้าสิบ บาท เพราะเขาซื้อขายมากกว่ารายใหญ่เป็นร้อยเท่า ถึงยังไงคิดค่าธรรมเนียมถูกแต่สุดท้ายเขามี volume trade สูงมากโบรกเกอร์ก็มีโอกาสได้กำไรมากกว่านั่นเอง ทีนี้ครับพอค่าธรรมเนียมถูกเขาก็เลยทำกำไรได้ง่าย ทีนี้ให้ robot trading มาเลยที่ตอนหลังได้รับความนิยมในตลาดไทยมาก ตอนนี้นี่มี สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ volume ตลาดไทยในแต่ละวันแล้ว เขาก็เลยมองว่าไอ้พวก robot เนี่ยมันยิงคำสั่งซื้อขายมาไว้รัวๆๆๆๆๆปั่นป่วนตลาด ราคาหุ้นกระดิกแค่นิดเดียวไปแค่ช่องเดียวอ่ะก็ได้กำไรแล้วกำไรหุ้นละ ยี่สิบห้า สตางค์บ้าง ห้าสิบ สตางค์บ้าง แต่พอปั่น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 ทำกันหลายรอบเข้าวันหนึ่งก็ได้หลากหลายล้าน ซึ่งนั่นก็รวมถึงการทำกำไรทั้งในฝั่ง long และก็ในฝั่ง short รวมถึงโดนกล่าวหาว่าเป็นการทำ naked short ด้วยนั่นเอง แล้วถ้าบังเอิญบังเอิญวันไหนครับเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา ประมาณว่าเกิดอุบัติเหตุหรือการเคลื่อนไหวสักอย่างที่ทำให้ Naked Short มันจะแดงขึ้นมาเว้ย custodian ก็จะหาวิธีเคลียร์ให้ อาจจะสร้างธุรกรรมที่ว่า อ๋อ จริงๆ แมวส้มอ่ะยืมหุ้นแมวขาวมา short ในชื่อของเหมียวแลนด์ นี่ไงเหมียวแลนด์มีหุ้นอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นของแมวส้มหรือแมวขาว มันก็เลย short ได้ อันนี้อาจจะเป็น backup plan หรือว่าแผนฉุกเฉินในกรณีที่ Naked Short อ่ะมีเกิดข้อผิดพลาด แล้วต้องทำธุรกรรมส่งแค่นี้ก็จับไม่ได้แล้ว แต่ต้องย้ำว่าเรื่องที่ผมพูดมาเมื่อกี้ มันคือข้อสังเกตของฝ่ายที่มองว่า Naked Short คือตัวร้ายนะมันเกิดขึ้นจริงๆ เท่าที่ประธานเหมียวได้พูดคุยศึกษา แล้วก็รวบรวมมา ทีนี้ไปฟังอีกด้านหนึ่งบ้าง ฝั่งผู้ดูแลตลาดเขาว่ายังไงกันบ้าง ทั้งตลาดหลักทรัพย์ของไทยเองแล้วก็กลตเองนะครับ ก็มองว่าเรื่องดังกล่าวอ่ะเป็นประเด็นที่นักลงทุนเขาเป็นกังวลกัน เลยจะเห็นว่ามีการตั้งโต๊ะแถลงกันบ่อยมากขึ้นในช่วงหลัง ซึ่งหลักๆก็คือการแถลงว่ามีการตรวจสอบธุรกรรม Naked Short แล้ว แต่ก็ไม่พบว่ามีการกระทำดังกล่าวเกิดขึ้น นั่นไง ไม่พบ ไม่เจอ ตรวจหวยไม่เกินราคา ตรวจพัทยาไม่เจอกัน กูว่าแล้ว ใจเย็นทุกคน ใจเย็นๆ เราอย่าเพิ่งโยงมาเข้าด้วยกันอะไรประมาณนั้น คือจะว่ายังไงดีอ่ะ เอ่อ short sell อ่ะมันมีแน่ๆครับ แล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของตลาดหุ้นทั่วโลก ส่วน naked short เอ่อยกตัวอย่างไงดี มันเหมือน เอางี้แล้วกัน ไม่เหมือนยาเสพติดครับ ที่แบบฝั่งหนึ่งก็มาแจ้งจับ ไม่เห็นนะครับว่าเขาขายยา แต่มีพฤติกรรมเหมือนกำลังขายยากัน แต่ยังไม่เห็นยาตัวนั้นเต็มๆนะ ทีนี้พอตำรวจมาจับ ก็ไม่เจอยา จับตรวจฉี่ก็ตรวจพบฉี่ปกติ แต่คนแจ้งอ่ะยืนยันว่ามันขายยาเสพยากันตัวนี้จริงๆเว้ย แต่ไม่ได้เห็นตอนเขาเสพ ไม่ได้เห็นตอนเขาขาย ไม่ได้เห็นยา แต่มีพฤติกรรมที่ว่ามีการซื้อขายแลกเปลี่ยนตรงนี้กันแน่ๆ มันต้องใช่แน่ๆ อ่ะ มันก็เลยเป็นปัญหาคาราคาซังกันอยู่ตรงนี้ ยกตัวอย่างนี้น่าจะเห็นภาพเปล่าวะ คิดว่าใช่นะ แต่ถ้าทุกคนจะให้ประธานเหมียว ฟันธงไปตอนนี้แล้วว่ามัน naked short หรือเปล่าเนี่ย ผมก็ทำไม่ได้ ผมไม่มีหลักฐาน รายใหญ่ก็บอกว่าคนนู้นคนนี้ว่ามาว่ามี แต่ก็เปิดเผยไม่ได้ ฝั่งที่ตรวจสอบก็บอกอีกว่าไม่เจอ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ คิดเห็นว่ายังไงก็ลองมาเม้นคุยกันได้ แต่กลตของไทยเองครับก็มีการออกมารับเรื่อง มีการประสานตลาดหลักทรัพย์ ตอนนี้เริ่มมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมยกตัวอย่างเช่น หุ้นที่มีการเปลี่ยนแปลงราคาขึ้นลงมาก ก็ต้องเปิดเผยสัดส่วนของโปรแกรม trading หรือการเทรดด้วยโปรแกรมอัตโนมัติด้วยหุ่นยนต์เนี่ยว่าเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ มีคนจริงๆมาร่วมเท่าไหร่ รวมถึงล่าสุดครับ ตลาดหลักทรัพย์ออกมาตรการมา สาม ข้อหลักๆ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลย ข้อแรกคือการประสานกับทั้งโบรกเกอร์ทั้ง custodian เพื่อตรวจสอบบัญชีที่มีคนมาลงทุนร่วมกันหลายคนในชื่อบัญชีเดียว อย่างที่ประธานเหมียวยกตัวอย่างบัญชีเหมียวแลนในตอนแรก รวมถึงให้ส่งเอกสารยืนยันการ short sell ที่เกิดขึ้นใน สิบห้า วัน ของบัญชีต่างประเทศเหล่านั้น เพื่อยืนยันว่ามันเป็นการ short ที่ถูกต้องหรือเปล่า เพื่อตรวจสอบว่ามันอาจจะเป็น naked short ไหม ข้อ สอง คือจะมีการทบทวนกฎเกณฑ์ด้านความเท่าเทียมในการเทรดของนักลงทุนทั่วไป กับคนที่ใช้โปรแกรม trading เพื่อดูว่ามีจุดได้เปรียบเสียเปรียบมากเกินไปหรือไม่ และอาจจะนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไข คือจริงๆ ข้อนี้ประธานเหมียวมองว่าเราอยู่ในโลกยุคนี้ที่เราต้องปรับตัวเข้ากับการมาของโปรแกรม trading อยู่แล้วอะที่ตลาดต่างประเทศก็ใช้กันเยอะระดับแบบว่ายกตัวอย่างตลาดอเมริกาแล้วกัน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ volume ทั้งหมดเป็นโปรแกรม trading ไปแล้ว และยิ่งเป็นรายใหญ่ครับยิ่งเข้าถึงตลาดเร็ว ค่าธรรมเนียมถูกกว่า คือยอมรับว่าจริงๆโลกเราต้องการความเท่าเทียมกันในหลายเรื่อง แต่ความเห็นส่วนตัวแล้วกันนะ ในส่วนของตลาดหุ้นอะยังไงรายใหญ่ ก็ย่อมได้เปรียบอยู่แล้วอะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่มันเกิดขึ้น และข้อ สาม ครับก็คือการตั้งคณะทำงานพิเศษเพื่อมาแก้ไขหรือเสนอแนะวิธีการตรวจสอบ Naked Short นี้โดยเฉพาะ ซึ่งก็มีตัวแทนจากกลตไทย ตลาดหลักทรัพย์ไทย ไปจนถึงผู้เชี่ยวชาญจาก NASDAQ อเมริกา หรือตลาดหุ้นเกาหลีด้วย อ่ะ พูดถึงตลาดหุ้นเกาหลีหน่อยแล้วกัน หลายคนเห็นว่าตอนนี้ที่เกาหลีเขามีมาตรการห้าม short หุ้นขนาดใหญ่ แล้วปรากฏว่าตลาดหุ้นอ่ะวิ่งขึ้นมาได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็อยากจะให้ไทยออกมาตรการห้ามตรงนี้มาทำบ้าง แต่ประธานเหมียวไม่ได้ไม่ได้เห็นด้วยกับมาตรการห้าม short สักเท่าไหร่นะครับ มองว่ามันเป็นการแทรกแซงไปนิดนึง มันเหมือนเป็นการไม่ยอมรับปัญหาซะมากกว่า ซึ่งปัญหาของตลาดไทยจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการ short ไง แล้วปัญหาของตลาดหุ้นไทยตกหนัก ในขณะที่ทั่วโลกเขาบวกขึ้นกันรัวๆเนี่ย มันเกิดเพราะอะไรอ่ะ ในความเห็นของประธานเหมียวเองเลยนะ ผมมองว่าจะเป็น short หรือว่าเป็น naked short หรือเป็นการปั่นหุ้นให้ราคาขึ้นอ่ะ มันเป็นการสร้างความผันผวนให้กับตลาดได้ในช่วงสั้นๆเท่านั้น โอเคอะไม่เถียงว่าสำหรับคนที่ซื้อขายรายวันอ่ะ อาจจะกระทบเพราะเขาเจอความผันผวนของราคาลากขึ้นลากลง ซึ่งจริงๆตรงตรงนั้นนะมันเป็นส่วนหนึ่งของตลาดหุ้นอยู่แล้ว อย่างที่เราเห็นว่าตลาดหุ้นใหญ่ๆที่ volume สูง หรือจะยกตัวอย่างอเมริกาอีกรอบก็ได้มีความผันผวนสูงมาก แต่ทำไมสุดท้ายระยะยาวเขายังคงวิ่งขึ้นไปได้ ในขณะที่ตลาดหุ้นไทยมันไม่ไปไหนอ่ะ เอาล่ะ ผมลองสรุปสั้นๆมาให้ไว้สามข้อแล้วกันครับ ข้อแรกคือ กำไรของบริษัทในตลาดหุ้นไทย ส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ตลาดหุ้นขึ้นได้ เราแทบไม่ได้ขยับขึ้นมาเลย อ่ะ ในช่วง ยี่สิบ ปีก่อนหน้านี้ ตลาดหุ้นไทยเราพุ่งได้ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะบริษัทต่างๆทำกำไรเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ ตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึงปี สองพันสิบสาม ดูแล้วกัน ทีนี้ครับในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ สองพันสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบสาม นะ เราเหมือนไปติดกับดักอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ทำให้ผลกำไรของบริษัทในตลาดหุ้น แทบจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย สมมุตินะครับทั้งตลาดทำกำไรรวมกันได้ แปดสิบ บาท มันก็สะท้อนออกมาในตลาดหุ้นที่ทำอยู่แค่ดัชนีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย อะไรประมาณนี้ แล้วเราลองไปเทียบกับกราฟของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับที่พบว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา หุ้นก็วิ่งขึ้นตามกำไรที่บริษัท ห้าร้อย บริษัทในตลาดอเมริกาทำได้ ตรงนี้มันไม่ได้ขึ้นไปด้วยกันเป๊ะๆ แต่มันก็คล้อยตามไปด้วยกัน ข้อสองก็คือประเด็นปัญหาความน่าเชื่อถือของบริษัทในตลาดหุ้นเอง ยกตัวอย่างแล้วกันบริษัทที่สามารถตกแต่งบัญชีอยู่รอดมาได้เป็นปีอย่าง Stark ประเด็นการเบี้ยวหุ้นกู้ของทั้ง Stark เองของ All หรือของ เจ เค เอ็น ล่าสุดและของบริษัทอื่นอีก ไปจนถึงบริษัทต่างๆครับที่กำลังจะมีกำหนดครบกำหนดหุ้นกู้ในปีหน้าอีกหลายแสนล้านบาทจะถึงหลักล้านล้านด้วยซ้ำที่เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะจ่ายคืนได้หมดไหมถ้าจ่ายไม่ได้จะมีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่าจะมีเคสแบบที่เราเจอกันปีนี้ เกิดขึ้นมาอีกในปีหน้าเกิดขึ้นอีกเยอะไหมตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของทั้งผู้กำกับดูแลเองที่ต้องเข้มงวดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งด้วย และข้อสามอันนี้สำคัญที่สุดเลยก็คือ เงินทุนที่ไหลออกจากตลาดหุ้นเรา ไม่ใช่แค่ปีนี้ครับแต่คือการไหลออกจริงๆมาเป็นสิบปีแล้วมันเลยทำให้ตลาดหุ้นไทยอยู่ในช่วงขาลงแต่ต้นปีด้วย อย่างที่ประธานเหมียวเองทำคลิปตอนก้าวไกลชนะเลือกตั้งแล้วกันว่าหุ้นตกเพราะมันอยู่ในช่วงขาลงแล้วพอเพื่อไทยขึ้นเป็นรัฐบาลแล้วหุ้นยังตกต่อผมก็ไม่ได้ไปเบลมเขาอีกนะว่าเฮ้ยเองมันทำหุ้นตกหนักเลยเว้ย เพราะยังไงตอนนี้ครับย้ำว่าแค่ปีนี้ต่อให้ใครเป็นรัฐบาลปีนี้หุ้นไทยโดนเทขายจนเข้าสู่ขาลงชัดเจนยังไม่มีแนวโน้มจะเป็นขาขึ้นกลับไปเลยอ่ะเพราะฉะนั้นครับถ้าเราพูดถึงระยะยาวเรามองภาพกว้างๆเลยนะจะพบว่า มันมีปัญหาที่ใหญ่กว่า short sell อยู่อย่างที่มีคนบอกว่า short sell อ่ะไม่น่ากลัวเท่า net sell อ่า short sell มันสร้างความผันผวนในระยะสั้น ขายแล้วสุดท้ายก็ต้องซื้อหุ้นคืนใช่ไหม แต่ net sell มันคือการแบบขายสุทธิอ่ะมันคือขายแล้วขายไปเลยขายแล้วโยกเงินหนีไปเลยไม่กลับมาไทยอีกแล้ว ซึ่งตรงนี้ตลาดหุ้นไทยโดนเทขายแล้วก็หนีไปเลยในช่วงสิบปีที่ผ่านมานะครับ แปดแสนล้านบาท อ่ะแต่หลายคนก็บอกว่าการปล่อยให้มี robot trading จำนวนมากมี naked short ซึ่งจริงๆมันอาจจะมีหรือไม่มีนะมันทำให้ตลาดหุ้นมีความน่าเชื่อถือน้อยลงนักลงทุนเจ็บตัวโดนต่างชาติถล่มยับรายย่อยก็ไม่กล้าลงทุนแล้วสักพักตลาดหุ้นก็จะพังเพราะไม่มีนักลงทุนรายย่อยอยู่เลยแต่ถ้าถามตัวประธานเหมียวเองอีกอ่ะผมมองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ตลาดหุ้นมันคือที่ที่คนเข้ามาหากำไรเว้ย แล้วมนุษย์เราอ่ะมันกำจัดความโลภไปไม่ได้หรอกเราอยากจะได้กำไรกันอยู่เสมอแล้วถ้ามันตกลงไปมากกว่ามูลค่าที่แท้จริงมันก็ต้องมีบรรดานักลงทุนทั้งจากไทยทั้งจากทั่วโลกที่เจอโอกาสและรีบวิ่งเข้ามาทำกำไรอยู่ดี และมันก็จะเป็นวัฏจักรขาขึ้นกลับมาอีกครั้งอะไรประมาณนี้ถ้ามีโอกาสทำกำไรได้อยู่จริงๆนะคำถามสำคัญก็คือ ตลาดหุ้นไทยทุกวันนี้ ที่เราอยากจะให้มันขึ้นน่ะ จริง ๆ แล้วมันอยู่ในจุดไหน อยู่ในจุดที่โดน short sell กดเอาไว้จริงหรือเปล่า หรือจริง ๆ พื้นฐานบริษัทสภาพเศรษฐกิจตอนนี้ที่ไม่มีกำไรเพิ่ม วนไปวนมา มันก็สะท้อนออกมาในตลาดหุ้นไทย ขึ้นขึ้นลงลง วนไปวนมาไม่ได้ไปไหนสักที อย่างที่เราเห็นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา เอาล่ะ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างในเรื่องนี้ ก็ลองมาพูดคุยคอมเมนต์กันต่อได้เลยครับ